ถ้าเรานะคะต้องการอยากจะให้ไลฟ์สดของเราอะค่ะ มีคนดูเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้มากขึ้น อันนี้หมายความว่าเปิดค่าการมองเห็นของไลฟ์ให้มากขึ้นนะคะ ข้อที่ 1 ที่แม่วันแนะนำนะ คุณควรมีมือถือ ข้อที่ 1 ค่ะ ตอนไลฟ์สดต้องมีมือถือ 2 เครื่อง อ่ะแล้วข้อที่ 2 ค่ะ คุณจะต้องมี TikTok ที่ 2 ID อ่ะข้อที่ 3 ค่ะ ให้นำอีก ID ค่ะ มาแชร์ไลฟ์ของตัวเองไปยังแพลตฟอร์มข้างนอก TikTok อย่างเช่นเมื่อสักครู่แม่วันแชร์ไปที่ Facebook นะคะ เพื่อนเพื่อน Facebook เห็นเขาก็จะได้เข้าไปดู เป็นการเพิ่ม engagement ให้กับไลฟ์สดของเราค่ะอีกหนึ่ง ID อะค่ะ เพื่อไปแชร์ออก เพราะว่าเราไม่สามารถเอาอีก ID เราจริงๆ ID ตอนไลฟ์ก็ได้แต่แม่วันอยากให้เป็นอีก ID เพื่ออะไรคะ ข้อที่ 4 ค่ะ เคาะหน้าจอค่ะ เพื่อให้เปิดค่า engagement เพิ่มขึ้นนะคะ ข้อที่ 4 นะทำด้วยตัวเองแล้วนะ ตอนนี้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยค่ะอ่ะเคาะหน้าจอมาที่วันเคาะเคาะแบบนี้นะคะ เอาอีก ID เคาะ เพราะว่าถ้าเราเคาะตรง ID เนี้ยมันจะสั่นห้ามเอามือของเราไปเคาะที่ ID ตอนที่ เครื่องกำลังไลฟ์สดอยู่ เพราะจะทำให้หน้าจอสั่น พอหน้าจอสั่นปุ๊บ คนดูไลฟ์จะปวดหัว แล้วเขาจะออกจากไลฟ์สดเรา ข้อที่ 5 ให้เราพิมพ์คอมเมนต์เพื่อเพิ่ม engagement ในกรณีที่ไม่มีคนดูเหงามาก เอาอีก use ของเราค่ะ พิมพ์เพื่อเพิ่ม engagement แปลว่าแม่พ่อดาวแม่ดาวฝึกคุยกับตัวเองได้เลย